เก้า เทคนิคนะครับ เอาคืนคนที่ชอบดูถูกคุณนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะเอาคืนคนที่ดูถูกเนี่ย บางครั้งมันก็ต้องมีเทคนิค มีชั้นเชิงบ้าง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เริ่มจากข้อที่หนึ่งครับ คือการประสบความสำเร็จให้พวกเขาเห็นนะ ใช้คำดูถูกนะครับ เป็นแรงผลักดันทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวคุณเอง จนตัวคุณประสบความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดโดยที่คุณไม่ต้องโต้เถียงด้วยซ้ำนะครับ อย่างผมเนี่ยตอนที่ผมเริ่มทำช่อง YouTube ช่องแรกใหม่ๆนะ ไม่ใช่ช่องที่ลงคลิปนี้นะ บอกเลยครับว่าก็มีโดนเหมือนกันนะ อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ใช่คนดังมาก่อนนะ เราไม่ใช่เน็ตไอดอลมาก่อน แล้วเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยการทำ YouTube เป็นเรื่องที่ใหม่นะครับ เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะ การทำ YouTube เป็นเรื่องที่ใหม่มากนะครับ ผมบอกเลยนะว่า โดนดูถูกหนักมากนะครับ แต่ผมไม่ได้โต้เถียงเยอะ เพราะผมรู้ครับว่าถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จ เราเถียงเข้าไปเขาก็ไม่ฟังเรา เขาก็ไม่เชื่อเราหรอก ดังนั้นเนี่ยเราทำจนสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้ เลี้ยงตัวเองให้ได้นะครับ แค่นี้คนก็ไม่กล้าดูถูกคุณแล้ว เดี๋ยวเขาจะเลิกดูถูกคุณไปเองเมื่อเห็นผลลัพธ์นะครับ ในทางกลับกันถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย บอกเลยนะครับว่า เถียงเขาไปอ่ะยังไงเขาก็ดูถูกคุณ เหมือนที่ผมเคยไปฟังนักร้องท่านหนึ่งมานะครับ ตอนที่เขายังไม่ดังนะ แม่เขาอ่ะอยากให้เขากลับไปเรียน ไม่อยากให้เขาทำเพลงเลย แต่พอวันที่เขาดังแล้วอะครับ แม่เขาเนี่ยสนับสนุนอาชีพนี้อย่างเต็มที่เลย อย่างที่บอกไปครับว่าความสำเร็จนะครับ ชนะทุกคำดูถูกนะ ดังนั้นเนี่ยพยายามให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะครับ ข้อที่สองครับ รู้จักการนิ่งสงบและการเมินเฉย บางครั้งการไม่ตอบโต้หรือแสดงอารมณ์ต่อคำพูดของพวกเขาเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะทำให้คนที่ชอบดูถูกคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ปั่นไม่ขึ้น พอคุณปั่นไม่ขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มไม่อยากยุ่งกับคุณละ ดังนั้นเนี่ยบางทีเราต้องแกล้งนิ่งๆไว้นะฮะ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าเวลาเขาเจอใครที่ปั่นขึ้นนะ เขาจะแกล้งจะดูถูกคุณอีก แต่ถ้าเขาเจอคนที่ปั่นไม่ขึ้นนะครับ เขาจะรู้สึกแบบ โหไอ้นี่ไม่ตอบโต้เราเลยว่ะ โหไอ้นี่เราพิมพ์ไปตั้งเยอะมันเงียบใส่เราอ่ะ ไม่เอาละนะครับ ดังนั้นเนี่ย รู้จักการนิ่งสงบและการเมินเฉยนะ บอกตรงว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เรายังเด็กเนี่ยเราก็เคยปั่นคนเหมือนกันนะฮะ คือเวลาคนที่มันเกรียนอ่ะ ผมบอกเลยคนที่ชอบดูถูกคนอื่นเนี่ย ถ้ามันเจอคนปั่นขึ้นมันจะอยากปั่นอีก แต่ถ้ามันเจอคนเงียบคนไม่ตอบโต้คนหายไปเลยอ่ะ มันจะรู้ว่าพิมพ์ไปเราก็เหนื่อย ดังนั้นเนี่ยไม่ตอบ มันจะเหนื่อยกว่า มันจะเหนื่อยใจว่าเฮ้ยโหเราด่ามันไปตั้งเยอะ ไม่ตอบเราเลย แล้วมันก็จะหายไปเองนะครับ ต้องนิ่งไว้นะ ข้อที่สามครับ ตอบกลับแบบอารมณ์ขันนะครับ บางครั้งเนี่ยต้องตอบกลับแบบอารมณ์ขันเพื่อลดความตึงเครียดบ้าง เช่นบอกว่าขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับ หรือบางทีปั่นๆหน่อยนะ อย่างผมเนี้ยบางทีก็ปั่นๆเหมือนกันนะ คนมาปั่นช่องผมผมก็ปั่นว่าหล่อเลยนะครับ สวยเลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่แปลกมาก เกรียนคีย์บอร์ดช่องผมเนี่ย จะทำกี่คอนเทนต์ก็เจอแต่ผู้ชายเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะพูดว่าหล่อเลยนะฮะ ก็ปั่นๆขำๆกันไปนะครับผม ข้อที่สี่แสดงความสุภาพและให้เกียรตินะครับ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เคารพต่อคุณนะครับ แต่คุณเนี่ยก็ต้องให้เกียรติพวกเขาในบางกรณีนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยอึดอัดเอง ข้อนี้ผมมองว่าถ้าบนออนไลน์อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เจอหน้ากัน แต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานในที่ทำงานเดียวกันเนี่ย บางทีผมว่าข้อนี้ค่อนข้างได้ผลนะ ดังนั้นเนี่ยจงแสดงความสุภาพและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผม ข้อที่ห้าครับ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หากคนที่พูดดูถูกคุณเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรเลย พยายามอย่าไปเสียเวลาแล้วก็พลังงานกับพวกเขานะครับ เพราะว่าพลังงานมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยมันมีขีดจำกัด ดังนั้นเนี่ยคุณอย่าไปเสียเวลาต่อล้อต่อเถียง อย่าไปเสียเวลาโต้เถียงนะฮะ ไม่มีประโยชน์ เถียงไปก็ เหนื่อยเปล่าๆนะ ถ้าไม่ใช่คนที่แบบมีประโยชน์กับชีวิตเราขนาดนั้นก็ช่างมันนะฮะ พยายามหลบๆไว้นะครับ ข้อที่หกครับ พัฒนาความมั่นใจในตัวเอง ยิ่งคุณมั่นใจในตัวเองเนี่ย คนที่ดูถูกคุณเนี่ยมันจะรู้สึกเฟลไปเอง บางคนมันเป็นอย่างนี้นะครับ บางคนเนี่ยที่ชอบดูถูกคนอื่นเนี่ย มันจะชอบหาคนที่แบบดูแย่ๆหน่อยอ่ะ อ่า มันถึงชอบดูถูก แต่ถ้ามันเจอคนที่มั่นใจในตัวเองเนี่ย มันจะไม่ค่อยกล้านะครับ มันก็กลัวมันโดนด่ากลับนะ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องฝึกเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ บางครั้งเราก็ต้องตอบกลับด้วยความจริงจังนะครับ หากคำพูดของพวกเขารุนแรงไปเนี่ย บางทีเราก็ต้องตอบกลับไปตรงๆบ้างนะครับ เช่นเขาพูดไม่ถูกนะครับ หรือบางทีเนี่ยพูดว่าบางเรื่องมันก็ต้องใช้เวลาจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกอะตอนแรกอย่างที่ผมทำ YouTube ตอนแรกๆเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาจริงๆนะครับ เพราะเราไม่ได้เข้าใจอะไรมันเลยในช่วงแรก ดังนั้นเนี่ยจงตอบกลับด้วยความจริงจังในบางกรณีนะครับ ข้อที่แปดครับ รายงานผู้มีอำนาจ ถ้าจำเป็น หากการดูถูกนะครับ เกิดขึ้นในที่ทำงานนะครับ หรือเป็นการกลั่นแกล้งที่บางทีมันรุนแรงเกินไปเนี่ย ก็ต้องบอกหัวหน้าบอกเจ้านายบางคนนะครับ เพราะว่า การทำงานเนี่ย บอกเลยว่าบางทีอ่ะเราไม่ได้เหนื่อยกับงานนะเราเหนื่อยกับคนนะครับไม่รู้มีใครเคยเป็นไหมนะทำงานเนี่ยบางทีไม่ได้เหนื่อยกับงานงานไม่ค่อยเหนื่อย เหนื่อยที่สุดคือเหนื่อยกับคนนะครับคนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยปวดหัวที่สุดเลยคนเนี่ยจะทำให้เราเหนื่อยที่สุดคนเนี่ยจะทำให้เรารู้สึก แย่ที่สุดดังนั้นเนี่ยบางครั้งก็ต้องรายงานผู้มีอำนาจถ้าจำเป็น แล้วก็ข้อที่เก้าครับจงใช้มันเป็นบทเรียนในชีวิตซะนะอย่าปล่อยให้คนที่ดูถูกคุณมาทำร้ายคุณแต่ให้คุณมองว่ามันเป็นบทเรียนเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตนะครับเพราะว่าแน่นอนอ่ะคนเราเนี่ยเวลาที่ประสบความสำเร็จอ่ะเล่าเรื่องอะไรอ่ะ มันก็น่าฟังเล่าเรื่องอะไรมันก็น่าติดตามเล่าเรื่องอะไรมันก็แบบดูดีนะครับดูฟังเพลินดังนั้นเนี่ย ให้มันเป็นบทเรียนในชีวิตคุณซะนะครับอันนี้เป็นเก้าเทคนิคนะครับเอาคืนคนที่ชอบดูถูกคุณก็ แต่ละคนอยู่ในชีวิตคนละสถานการณ์เอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับบริบท ของตัวเองนะครับคุณอยู่ในบริบทไหนเอาไปตอบโต้ตามบริบทนั้น ผมอยู่ในบริบทไหนผมก็ต้องตอบโต้ตามบริบทนั้นนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะก็ใครที่มีเทคนิคจะมาแชร์กันก็ยินดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเอาชนะคนที่ดูถูกเราได้เอาชนะคนที่ทำไม่ดีกับเราได้นะครับ ขอให้ไอ้พวกนี้มันก็หายหายไปจากชีวิตพวกเราสักทีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับคอร์สออนไลน์สอนหาเงินออนไลน์นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ